สวัสดีครับ ผมไทยศิลภพและยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Generation News ครับ รายการที่เราจะรวบรวมข่าวสารจากทางแฟนเพจ Facebook ของพวกเราเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังทุกสัปดาห์ครับ ถ้าหากว่าใครที่เผลอพลาดข่าวสารไหนไปเนี่ยมาฟังคลิปนี้คลิปเดียวตามทันแน่นอนครับ เริ่มกันจากข่าวแรกครับ กันตนากรุ๊ปผู้สร้างสรรค์คอนเทนต์ไทยระดับตำนานเนี่ยเดินหน้าต่อยอดความสำเร็จของก้านกล้วยสู่ยุคดิจิทัลครับ ด้วยการเปิดตัวเกมก้านกล้วย Multiverse บน Roblox หนึ่งในแพลตฟอร์มเกมที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลกครับ นับเป็นอีกก้าวสำคัญในการขยายอาณาจักรคอนเทนต์ไทยให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ พร้อมทั้งสร้างประสบการณ์ที่สนุกสนานเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมผจญภัยไปกับก้านกล้วยและผองเพื่อนในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนครับก้านกล้วยเนี่ยถือว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่เปิดตัวครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และก็กลายมาเป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของไทย ได้รับรางวัลระดับนานาชาติมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Public Award for Best Animation Film จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองลียงประเทศฝรั่งเศส และก็ My Favorite Animation Film จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติสำหรับเด็กที่ประเทศจีนครับด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและก็แฝงไปด้วยแง่คิดเกี่ยวกับความกล้าหาญ ความเสียสละ และก็มิตรภาพเนี่ย มันก็เลยทำให้ก้านกล้วยเป็นที่รักของแฟนๆ ทุกเพศทุกวัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ในปีนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสพิเศษในการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบเก้า ปีของก้านกล้วย โดยทางกันตนาได้นำตำนานนี้มาต่อยอดสู่แพลตฟอร์มเกมระดับโลก เพื่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์ของก้านกล้วยในมุมมองใหม่และก็มีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครที่พวกเขารักได้อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นครับ จนมันก็เลยกลายมาเป็นก้านกล้วย Multiverse การผจญภัยครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยความสนุกและความท้าทาย ก้านกล้วย Multiverse เนี่ยจะนำเสนอประสบการณ์การเล่นที่สนุก ตื่นเต้น และก็เข้าถึงง่าย โดยออกแบบให้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถจะร่วมเล่นกันได้อย่างปลอดภัย ไม่มีเนื้อหาที่รุนแรง และสามารถเลือกเล่นได้ใน สอง โหมดหลักด้วยกันครับ นั่นก็คือ Tower Defense Mode และก็ Adventure Mode ครับ ต้องบอกว่าการเปิดตัวก้านกล้วย Multiverse เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของทางด้านกันตนากรุ๊ปนะครับในการขยายขอบเขตของคอนเทนต์ไทยให้ไกลกว่าที่เคยมีมาก่อนครับ นอกจากนี้กันตนายังมุ่งมั่นพัฒนาและต่อยอดคอนเทนต์สู่แพลตฟอร์มใหม่ๆที่ตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคดิจิทัลครับมาต่อกันด้วยข่าวความสำเร็จของเกม Monster Hunter Wilds นะครับ เกม Mon Hun ภาคล่าสุดจากค่าย Capcom ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ครับ โดยหลังจากที่ตัวเกมวางจำหน่ายไปแล้วเนี่ยก็มีผู้เข้ามาเล่นเกมนี้อย่างล้นหลามมากๆ โดยใน SteamDB นะครับรายงานว่า Monster Hunter Wilds เนี่ยมียอดผู้เล่นเข้าเล่นพร้อมกันนะครับสูงถึง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่ คนเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ล่าสุดทาง Capcom ก็ได้ประกาศว่าตัวเกม Monster Hunter Wilds เนี่ยสามารถทำยอดขายได้สูงถึง แปด ล้านชุดภายใน สาม วัน จนกลายมาเป็นเกมที่ทำยอดขายได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของค่าย Capcom ครับ ต่อด้วยข่าวของ Tencent นะครับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกจากจีน ที่ล่าสุดเนี่ยได้เพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทคาโดคาวะแล้วครับ โดยตามรายงานของ The Nikkei เมื่อวันที่ สาม มีนาคมเนี่ยระบุไว้ว่า Tencent ได้ซื้อหุ้นเพิ่มอีก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนทำให้สัดส่วนการถือครองเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่อยอดจากการลงทุนเดิมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ที่เคยเข้าซื้อหุ้นของคาโดคาวะที่ หกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่ากว่า สองร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐครับอย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าสัดส่วนการถือหุ้นของ Tencent จะเพิ่มขึ้น แต่ว่า Sony เนี่ยก็ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัทอยู่เช่นเดิมครับ เพราะว่าตั้งแต่ Sony เข้าซื้อหุ้นเพิ่มในวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ปัจจุบันนี้ Sony ก็ยังถือหุ้นในคาโดคาวะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยคาโดคาวะเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่บริษัทแม่ของ From Software ผู้พัฒนา Elden Ring เท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังเป็นเจ้าของสตูดิโออนิเมะอีกหลากหลายแห่ง รวมถึงมีคลัง ไอ พี จำนวนมากด้วยนะครับ ซึ่งก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เนื่องมาจากการตีพิมพ์มังงะแล้วก็ไลท์โนเวลครับ และแน่นอนครับในเมื่อมีข่าวดีเนี่ยก็ต้องมีข่าวร้ายตามมาอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้โคทาคุได้ออกมารายงานถึงข่าวร้ายว่าล่าสุด Sony ได้ปลดพนักงานที่ Visual Art แล้วก็ พี เอส Studio Malaysia ออกไปจำนวนหนึ่งแล้วครับ โดยทั้งสองเนี่ยเป็นสตูดิโอภายใต้ PlayStation Studio ของ Sony นะครับ และก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนงานด้านภาพเพื่อที่จะช่วยเหลือสตูดิโอเกมอื่นๆในเครือของ PlayStation ครับ โดยโคตาคุเนี่ยระบุว่ามีพนักงานจำนวนหนึ่งถูกเลิกจ้างที่ Visual Art และได้รับแจ้งว่าวันที่ เจ็ด มีนาคมจะเป็นวันทำงานวันสุดท้ายของพวกเขาครับ ส่วนทางด้านของ พี เอส Studio Malaysia เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกสตูดิโอที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับคอเกม Until Dawn เลยทีเดียวครับ เพราะว่าหลังจากทางด้านของ Ballistic Moon ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาเกมเวอร์ชัน Remaster เนี่ยล่าสุดได้ปิดตัวลงแล้วครับ ย้อนกลับไปในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทางสตูดิโอก็เคยประกาศถึงข่าวการปลดพนักงานรอบใหญ่ พร้อมกับโพสต์ข้อความลงบน LinkedIn ครับ ที่ระบุถึงเหตุผลในการตัดสินใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาอนาคตของสตูดิโอครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ตามรายงานของ Insider Gaming กลับพบว่าในทุกวันนี้สตูดิโอดังกล่าวกลับเหลือผู้ก่อตั้งสตูดิโอและพนักงานเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น โดยในปัจจุบันครับ Ballistic Moon เนี่ยไม่ได้มีพนักงานฝ่าย พี อาร์ การตลาด หรือว่าแม้แต่ฝ่ายพัฒนาเหลืออยู่เลย เนื่องจากว่าทีมบริหารเนี่ยไม่สามารถจะหาโครงการใหม่ๆ หรือว่างบประมาณเพิ่มเติมได้ครับ และนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพนักงานเนี่ยต้องทำงานล่วงเวลาโดยที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนเป็นเวลาหลายสัปดาห์ครับ แต่ทั้งนี้ถึงแม้ว่าตามแหล่งข่าวเนี่ยจะระบุไว้ว่าสตูดิโอดังกล่าวปิดตัวลงแล้ว แต่ว่า Ballistic Moon เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงการถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวการ collab กันระหว่าง Square Enix กับ Franck Muller ครับ ที่ล่าสุดได้ร่วมกันเปิดตัวคอลเลกชันนาฬิกาสุดหรูจากเกม Final Fantasy สิบหก ครับ ที่จะประกอบไปด้วยนาฬิกาทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกัน ได้แก่ Final Battle Ifrit Phoenix และก็ Bahamut ครับ ซึ่งจะวางจำหน่ายแบบจำนวนจำกัดผ่านตัวแทนจำหน่ายของ Franck Muller ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ โดยนาฬิการุ่น Ifrit Phoenix และก็ Bahamut เนี่ยจะถูกออกแบบโดยอิงมาจากตัวละครภายในเกม Final Fantasy สิบหก และมีเพียงรุ่นละ สิบหก เรือนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าอิงจากตัวเลขของภาคนี้ด้วย โดยจะวางขายที่เรือนละ สองจุดแปดหก ล้านเยน หรือว่าประมาณ หกแสนหกหมื่น บาทครับ ส่วนในรุ่นของ Final Battle เนี่ยจะเป็นรุ่นพิเศษระดับสุดยอดเลยก็ว่าได้ครับ ที่จะผลิตเพียงแค่เรือนเดียวในโลกเท่านั้น พร้อมกับมีหน้าปัดมีภาพของอสูรในตำนาน อีฟริต ฟินิกซ์ และก็บาฮามุดนะครับ และด้วยความพิเศษเช่นนี้เนี่ยตัวนาฬิกานี้จึงมีราคาสูงถึง สามสิบจุดแปด ล้านเยนเลยทีเดียวครับ หรือว่าประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาทครับสุดท้ายนี้ถ้าหากว่าสุลต่านท่านใดอยากจะสัมผัสนาฬิกาที่ทั้งหรูและก็สะท้อนจิตวิญญาณของ Final Fantasy สิบหก ได้อย่างเต็มเปี่ยมเนี่ยถือว่านี่ก็เป็นตัวเลือกที่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้คงจะมีข่าวที่อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเกมหรือว่าข่าวสารที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ